ช่วงสองป้าเข้าครัวจะทำพาจอนพิซซ่าเกาหลีค่ะ วันนี้
ทำพาจร
วันนี้ให้ดูนะคะ โอ้โห กระทะเบอร์เริ่มเทิม
คือทำพาจรไม่จำเป็นต้องใช้กระทะขนาดนี้หรอก
<laughs> วันนี้เนี่ยคือซื้อกระทะใหม่เพื่อที่จะมาตะลุย
ผงผงโรยปลาแซลมอน
อ่า ผงโรยข้าวปลาแซลมอนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทำพาจรให้ดู นี่เลยค่ะ
ทำเองก็ใส่น้ำมันนิดเดียวพอ
พาจอนเป็นอีกหนึ่งเมนูของเกาหลีนะที่ป้าชมชอบมาก เวลาเราทำเองอ่ะ ป้าชมจะทำให้มันออกแบบกรอบๆนะคะ ไปทานตามร้านเนี่ยก็จะมีบางร้านที่ทอดแล้วกรอบมาก บางร้านก็ ทอดที่แบบว่ายังไม่ถึงกับกรอบมากทีเดียวนะคะ แต่ถ้าบอกป้าชมทำเองเนี่ยป้าชมจะชอบให้เน้นกรอบ แล้วก็ การที่แบบทำได้เนี่ยก็คืออ่านตำราบ้างแล้วก็ดูรายการทีวี วิธีที่ป้าทำครั้งนี้ก็คือป้าไปดูรายการทีวีของเกาหลีอะค่ะ แล้วก็ เชฟซึ่งเป็นแบบผู้หญิงอะ เขาแบบว่า ใช้วิธีการทำพาจอนซึ่งแบบมันกรอบเนี่ยเขาจะเทแป้งลงไปก่อนนะคะ แล้วแป้งอันนี้เนี่ยคือคุณผู้ฟังสามารถทำได้ง่ายเลย ก็ไปซื้อแป้งที่เขียนว่าแพนเค้ก แพนเค้กเกาหลีนะคะ ซื้อแป้งนั้นสำเร็จรูปมาเลย แล้วก็มาผสมน้ำตาม ข้างท้าย คำแนะนำของเขาอะนะตรงตรงข้างๆถุงอะนะ ก็ได้แป้งอันนี้มาเลยนะ แล้วเดี๋ยวก็มามาผัดเอาไปมาทอดเอา
สีสวยมากค่ะ นะคะเราก็
พาจรก็คือใช้นี่ค่ะ พาจรนี่จะใช้ต้นหอม ใช้ต้นหอม เราก็วางไปเลย วางมันเข้าไป
ตอนนี้ป้าชมกำลังใช้มือนะ อันนี้ที่ป้าชมใช้มือได้เพราะว่า ไม่ได้ไปโดนกระทะนะคะ
เอาละ
เกลี่ยให้ต้นหอมแผ่ออกไป
ไม่ต้องไปถึงเกาหลี เพราะป้าชมคือติ่งเกาหลีค่ะ เพราะฉะนั้นป้าชมทำเป็นหมดแล้วนะ กิมจิจิเกอย่างนี้
ต๊อกป๊อกกี
ตอกป๊อกกี
บิบิมบับ
บิบิมบับคือเคยโพสต์ไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะ
ทำ บิบิมบับนี่ทำกินที่บ้านประจำ
เดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้ดูใหม่ นะคะ เพราะตอนนี้กำลังฮิต ป้าชมทำนานแล้วค่ะ จริงทำไม่ยากนะ
ไม่ยากไม่ยาก
ง่ายด้วย
อืม
อันนี้ใช้แป้งทอดสำหรับพาจอนของจริงเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่เรากินเองเราก็ใส่หอยนางรมนะคะ หรือใครอยากจะใส่ซีฟู้ดก็ได้
ใช่ใช่
พอดีวันนี้เรามี
กุ้ง
กุ้งอบเกลือแล้วก็หอยแครงลวกไปแล้ว
ใช่แล้ว
เราก็เลย ใส่เป็นอย่างอื่น
ใช่แล้ว
เอาละค่ะ อยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไป
อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
นะคะ
เดี๋ยวมันใส่ พวกนี้
นี่เราก็
ใส่ไข่ใส่ไข่
ใส่ไข่
แหมดันไปอยู่ข้างล่าง โนฉันไม่ได้ต้องการให้เธอไปอยู่ข้างล่างฉันต้องการให้เธอขึ้นข้างบน
ใส่อีกได้ไหมป้า
ฮะ มันพอแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันพอ
เดี๋ยวมันจะเยอะเกิน
พอกลับไปแล้วมันจะไข่มันจะไหม้
เวลาทำพาจอเนี่ยนะคะ เราจะต้องเหลือแป้ง
เทแล้วดันไหลไปอยู่ข้างๆอ่ะรอแป๊บ
ไว้ อีกส่วนหนึ่งหน่อยเดียวนะคะเพื่อว่าจะได้เอามาราดตอนที่
อ๋อ แล้วก็อันนี้โปะข้างบน
เราเทไข่ไปเรียบร้อยแล้ว นะ แป้งมันจะได้เคลือบอยู่ชั้นบนสุด เวลาพลิกกลับด้านเนี่ย
ไม่เหนียว
มันจะได้มีแป้งคอยกันไว้นะคะ
ไม่เหนียว คือคือเดี๋ยวมัน จะหลุดไง <laughs> คือเป็นการให้มันเชื่อมต่อกัน
ไม่แล้ว
อ
พอละ
ื
เรื่อง
ม
เดี๋ยวพอ
เดี๋ยวขอเติมน้ำมันอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน
น่าทานมากค่ะ ช่วงวันหยุดอย่างนี้ก็จะทำกับข้าวเองบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่า ลูกค้าก็หยุด ไม่มีสอน เดี๋ยวเปิดมาเสาร์อาทิตย์นี้ก็มีสอนละ
อืม
ระหว่างนี้ก็เลย ทำกับข้าวไปเรื่อย ต้องปรุงรสเลยไหมคะป้า
ไม่ต้องค่ะ
โห การ
ขอ ขอแงะดูหน่อย
น่ะ เอาแงะใช่ไหมคะ การปรุงรสต้องทำยังไงคะป้า
<laughs> คือถ้าแบบใช้แป้งของเขาเนี่ยมันก็โอเคแล้ว
อ๋อเขาปรุงมาแล้วเรียบร้อย
ปรุงมาแล้ว
อร่อยแน่นอนกรอบด้วย
ใช่ ทีนี้ก็อยู่ที่น้ำจิ้ม
อ่า
น้ำจิ้มที่จะทำเป็นแบบสไตล์เกาหลีแต่สไตล์เกาหลีเราทำหลายทีแล้ว
อืมครั้งนี้
วันนี้เราจะกินกับซีฟู้ด
แต่เดี๋ยวจะบอกวิธีทำน้ำจิ้มเกาหลีให้นะคะ ก็คือเอาโชยุเกาหลีผสมกับน้ำเชื่อมข้าวโพดของเกาหลี
คือป้าชมพู่ของแท้คือต้องมีที่คาดผม
นะคะแล้วก็เอามาเคี่ยว เสร็จแล้วก็โรยด้วยน้ำมันงา ชิมรสให้มีความเค็มหวานแค่นั้นเองค่ะ
ขออีกนิดนึง
ใส่นิดนึงค่ะ
ง่ายๆ ทำได้ที่บ้าน
ช่วงระหว่างรอ นี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราทำกลิ่นยังหอมอยู่เลยนะแต่ว่าอันนี้คือใบสะระแหน่
ใช่
จะมาทำอีกแบบหนึ่งด้วย
อืม
คือเป็นคนชอบกินใบสะระแหน่ไง
ทำให้มันมีมิ้นมิ้นหน่อย
ใช่ แล้วก็ที่เขียนเขียวเห็นเป็นเนื้อเยอะๆเนี่ยคือเราใส่ผักชี
อืม
นอกจากรากผักชีแล้วเราใส่ผักชีด้วย
ค่ะ ที่เห็นข้างๆนั้นคือ นี่ค่ะ กุ้ง อบเกลือและหอยเชหอยแครง
อืม อืม
นะคะ โอเค เราก็กลับมาที่พาจอนของเรา กลับโป๊ะ
อืม
นี่เลย
อีกอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง อืม
ได้ละอย่างนี้โอเค
เอาล่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะกินโดยการใช้ กรรไกรหรือมีด <laughs> เพราะเกาหลีเขาจะชอบใช้กรรไกร เรียบร้อยค่ะ
อืมน่าทานมากค่ะ
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้